วันนี้เราจะพามา after school
พี่บุ้งรีบวิ่งมาเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เข้ามาในร้านก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะมากเลย โอ้โห น่ากินมากเลย หู เรากินอันนี้ไหม
เอาอันนี้เอาอันนี้
ภายในร้านน่ารักมาก
หนูอยากกินทาร์ตไข่ทาร์ตไข่
โอเค เดี๋ยวพี่ไปบอกแม่ให้นะ
ไปไป
ไป มอลลี่ ตัวใหญ่มาก อยากได้ไปอยู่ที่บ้านจัง วาบดึง
ดึง
น้ำมาแล้วน่ากินมาก
ทาร์ตไข่ก็น่ากินเหมือนกันนะ
แต่ของที่เราชอบมากที่สุดก็คือเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายเจาะ
เจาะดูดสดชื่นแม่ก็อยากสดชื่นเหมือนกัน
สดชื่น
เจาะดูดแห่
หนูขอกินทาร์ตไข่แบบอร่อยอร่อยก่อนนะคะ
อร่อยขนาดนี้พี่ขอกินหน่อยนะง่ำง่ำง่ำเมื่อเฟรนช์ฟรายของเราหมด
ขอแย่งหน่อยนะแม่
ขอหน่อย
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 ขอแม่ใจดี ให้เราตั้งสองชิ้น
ตันตัน
ถึงเวลาสนุกแล้วสิลุย
ลุย พี่บุ้งเร็วๆ
รอก่อนมาวา วิว มาวามาเร็วๆสิ
รอก่อนพี่บุ้งรอบนี้หนูขอไปก่อนเลยนะตัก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 บายบายงั้นก็ไปพร้อมกันเลยฟิ
งั้นก็ไปพร้อมกันเลยฟิ วตอนนี้เป็นโซนที่เราชอบมากที่สุด
ว
พร้อมหรือยังมาวา
พร้อมแล้วลุยดึงดึงดึง
ดึงดึงดึงหมดเวลาสนุกของเราแล้ว บ๊ายบาย
บาย